สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะแนะนำตัวโปรแกรมระบบบริหารงานร้านค้าปลีกค้าส่ง หรือที่เรียกว่า JPOS นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าแดชบอร์ดหน้าแรกที่เราเข้ามาจะเห็นยอดขายต่างๆนะครับ ส่วนหน้าล็อกอินผมจะไม่ present นะครับ คือมันอยู่หน้าแรกเลย เป็นการล็อกอินเข้ามา พอเข้ามาเราจะเจอหน้าตาแบบนี้ มีเมนูหลักๆนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเกี่ยวข้องกับตั้งค่าพื้นฐานต่างๆนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะไปลงรายละเอียดอีกทีนึง วันนี้เรามาดูภาพรวมก่อนนะเราก็ตั้งทั้งหมดเลยสาขาสมาชิก ประเภท ราคาจำหน่ายนะครับ สินค้าต่างๆที่เรามีตั้งในนี้ทั้งหมดนะครับ ตั้งระบบด้วยนะครับเกี่ยวกับการพิมพ์บิล ตั้งค่าการแสดงผลยอดเงินทศนิยมต่างๆ ก็ตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเดี๋ยวไปดูก่อนสินค้าที่ผมลงไว้ <coughs> ก็ลงไว้จำนวนหนึ่งนะครับนี่นะครับ ก็ลงไว้จำนวนหนึ่ง เราสามารถที่จะ control ข้อมูลสินค้าเหล่านี้ได้ผ่านปุ่มตัวนี้ปุ่มเดียวครบเลย จะพิมพ์บาร์โค้ดก็ได้ ตั้งราคาจำหน่ายตาม rate ก็ได้ทำสินค้าเชื่อมโยงก็ได้นะครับ อันนี้ได้ครบหมดเลยนะครับโอเคนะอันนี้เกี่ยวกับสินค้านะครับ ที่เกี่ยวกับสต็อกก็จะอยู่โซนของสต็อกจะแบ่งเป็นกลุ่มนะตัวนี้ใช้ง่ายนะครับ ก็จะครอบคลุมทั้งหมดที่เกี่ยวกับสต็อก ตั้งแต่เรื่องของระบบการสั่งซื้อใบ PO แล้วก็สต็อกปรับยอดเบิก รับสินค้าคืนนะครับโอนมีหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับสต็อกเนี่ยเราจะมีฟังก์ชันที่ครบทุกจุด แล้วก็จะมีส่วนของหน้าขายจะอยู่ในบันทึกประจำวันนะครับ มีขายสินค้าอยู่ตรงนี้ วิธีขายตัวนี้ง่ายมากนะครับคุณแค่มาตรงนี้คุณยิงบาร์โค้ดเลยตีดจบนะครับ ถ้าจะยิงบาร์โค้ดนะครับ ระบุว่ายิงบาร์โค้ดก็ได้ ซึ่ง default จะเป็นตัวนี้ แต่ถ้าบางคนไม่ได้ใช้ปืนยิงบาร์โค้ดคุณใช้ระบบแบบพิมพ์ค้นหาก็ใช้โหมดนี้นะครับ มันจะมี 2 โหมด ค้นหาหมายความว่าคุณพิมพ์ตัวหนังสือแล้วมันจะขึ้นมาให้เลือกนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เลือกที่ตรงกับคำคำนั้นปึ๊บมันก็จะเข้ามาในรายการนะครับ เข้ามาแล้วง่ายๆก็จบการขายทอนเงินพิมพ์บิลจบแค่นั้นเอง ตัวโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับ ออกแบบมาให้ทำงานแบบออนไลน์รองรับทั้งการใช้งานบนมือถือก็ได้ บนสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต PC โน้ตบุ๊กได้หมดเลย แล้วข้อมูลทั้งหมดจะเชื่อมกันบนคลาวด์นะครับ เชื่อมกันบนคลาวด์สามารถใช้งานได้หลาย user พร้อมกัน ใช้หลายสาขาพร้อมกันก็ได้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาแวะดูส่วนของบัญชีนิดหนึ่งหลักๆที่ลูกค้าจะนิยมเล่นก็จะอยู่ตรงจัดการบิลนะครับ เมนูนี้สามารถพับเก็บได้นะครับพับเก็บได้นะครับ ถ้ามันเปลืองพื้นที่เราก็พับเก็บนะครับ แล้วก็ให้แสดงผลได้ตลอดเวลา ตัวนี้จะเป็นการกรองดูบิลต่างๆ ที่เราเปิดบิลไป สามารถพิมพ์ซ้ำได้ พิมพ์ใบปะหน้าได้นะครับทำอื่นๆได้นะครับ พวกใบส่งของนี่ก็ได้ที่จะเป็นพิมพ์ใบกำกับภาษี ใบลดหนี้ ใบมัดจำต่างๆ เราสามารถทำได้ทั้งหมดเลย ตัวโปรแกรมนี้ฟีเจอร์หลักๆที่เด่นๆก็คือ มันจะมีหลายระบบในตัวเดียวก็คือระบบขาย ระบบสต็อก ระบบบาร์โค้ด ลูกหนี้ เจ้าหนี้ ระบบการผ่อนนะครับ ระบบด้านบัญชีก็มีนะครับ ก็จะครอบคลุมการใช้งานสำหรับร้านค้าปลีก ร้านค้าส่งทุกประเภท โอเคนะครับ เดี๋ยวไงพบกันอีกครั้งในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะแนะนำโปรแกรม JPOS คร่าวๆไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ